สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สอง สิงหาคม วันศุกร์แบบนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจลงทำการแข่งขันทั้งฟุตบอลโอลิมปิกและฟุตบอลลีกบราซิล วันนี้จึงคัดทีเด็ดกันมาให้สองคู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตีสองในศึกฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบสาม เจอกับอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม โดยคู่นี้ฝรั่งเศสต่อครึ่งลูกส่วน head to head ของคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยสักเกมเดียว ส่วนผลงานทุกรายการ สิบ เกมหลังสุดของฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบสาม ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เข้าวิน สี่ เสมอ หนึ่ง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง ส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม แฮนดิแคปเปิดราคา แปด ครั้งเข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย สาม และจบสกอร์สูง หก ครั้ง คู่นี้ทางฝั่งเจ้าภาพฝรั่งเศสพวกเขาทำผลงานในรอบแบ่งกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเอาชนะไปได้ สาม เกมรวดแถมยิงประตูได้ถึง เจ็ด ลูก ในขณะที่เกมรับพวกเขาก็เก็บคลีนชีทได้ทั้ง สาม เกมอีกเช่นกัน ส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินาพวกเขาเริ่มต้นโอลิมปิกด้วยการแพ้โมร็อกโกมาก่อน แต่ก็กอบกู้สถานการณ์กลับมาได้โดยการเอาชนะอิรักและยูเครน อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่าขุมกำลังก็แข็งแกร่งกว่า และพวกเขาได้เล่นในฐานะเจ้าภาพอีกด้วย เพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าทัพตราไก่น่าจะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ในการเอาชนะคู่แข่งไปได้ เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าภาพดีกว่า ฟันธงฝรั่งเศสชนะอาร์เจนตินา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนอีกคู่เวลา เจ็ดโมงครึ่งวันพรุ่งนี้ในศึกเซเรียบีบราซิล ซานโตสพบกับสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ โดยคู่นี้ซานโตสต่อครึ่งควบลูก ส่วนผลงาน head to head ห้าเกมหลังสุดของคู่นี้เป็นซานโตสชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและเรซิเฟ่ชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของซานโตสชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน สี่ เสมอ หนึ่ง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง สอง ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนเรซิเฟ่ สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง เข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และจบสกอร์สูง สาม ครั้ง คู่นี้ต้องบอกเลยว่าทางซานโตสนั้นก็อยู่ในฟอร์มที่เรียกว่าดีมากๆ เพราะว่าเขาไม่แพ้ใครมา แปด เกมติดต่อกัน ในขณะที่ผลงานในบ้าน เจ็ด เกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะรวดทั้ง เจ็ด เกมแถมเก็บคลีนชีทได้ถึง ห้า เกม ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนสปอร์ตคลับเรซิเฟ่พวกเขาก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันเพราะแพ้มาแค่เกมเดียวจาก เก้า เกมหลังสุดในลีก แต่ผลงานเกมเยือนก็ไปแพ้มาแล้ว สี่ เกมติดต่อกัน อย่างไรก็ตามนัดนี้โจทย์ใหญ่ซานโตสในบ้านก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับและยังเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในเวลานี้ และเมื่อดูจากโมเมนตัมโดยรวมแล้วก็บอกว่าทางซานโตสนั้นยังคงดูดีกว่า เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงซานโตสชนะสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป ห้า ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท รับฟรีทันที สามร้อย บาท และได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป หก คู่ถูกหมดรับไปเลย ห้าพัน บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ